สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้พบกันตอนค่ำๆนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่นะคะความเป็นอยู่ของสามแม่ลูกนะคะ บรรความเป็นอยู่ของน้องช้างสามแม่ลูกนะคะ นี่นะคะ แม่ลิลลี่หนูเมงอยู่บ้านนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้ยดูดูพี่วันดีนั่งโชว์แล้วนะคะแม่แม่จ๋า พี่วันดีนั่งโชว์แล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะโอ้มืดมาเลยนะคะ ดูนะคะทางนี้มืดมาเลยนะคะโอ้ย มืดเลยนะคะวันนี้
ว่าดูว่าหรือมันตัวนี้
นี่ น้องวันดี น้องวันดีสุพรรษาก็ นี่นะคะได้มาอยู่บ้านไม่เปียกฝนแล้วนะคะนี่ ถ้าไม่มีแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกๆท่านนะคะก็คงไม่ได้อยู่หลบแดดหลบฝน อย่างนี้นะคะนี่เอ้ยดู แม่ลิลลี่ น้องเมงดีใจมากเลยนะคะนี่เอ้ยฝนไม่เปียกแล้ว ความเป็นอยู่ของครอบครัวแม่ลิลลี่นะคะนี่นะคะอยู่กันอย่างนี้นะคะตอน นี่นะคะเมงน้อยกินนมแล้วนะคะเอ้ยเจ้าเมงน้อยสวัสดีแม่แม่หน่อยลูกเร็ว เมงน้อยตอนกลางวันจะอยู่ในคอกนะคะ สลับไปมาตอนกลางคืนก็จะอยู่บ้านหลังใหม่นี้นะคะ ส่วนพี่บันดีก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เมงน้อยวันนี้ฝนไม่เปียกหนูแล้วนะคะนี่บ้านบ้าน หลังใหม่อยู่นะคะนี่ ขอบคุณคุณแม่หน่อยลูกเร็ว เมงน้อยจ๋าขอบคุณคุณแม่ก่อนลูกเร็ว นี่นะคะ พี่บันดีก็จะอยู่ใน คอกตรงนู้นนะคะอยู่ใกล้ๆกันเป็นครอบครัวนะคะ อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะครอบครัวตัวกลม สามแม่ลูกนี่นะคะ บรรยากาศมืดมาแล้วนะคะ ให้แม่จ๋าบรรยากาศมืดมาแล้วนะคะวันนี้อุ้ย ตกใหญ่เลยนะคะ อันนี้สงสัยจะตกหนักท่วมหรือเปล่านะคะเนี่ยอุ้ยปลูกหญ้าถูกจังหวะมากเลยนะคะ วันนี้ปลูกหญ้าถูกจังหวะเลยนะคะ จี้จี้จี้กันได้ไหม เตรียม จี้ตัว จี้ไปมองเตรียมนะ นี่นะคะปลูกหญ้าถูกจังหวะฝนตกมาพอดีนะคะ ก็ได้เตรียม พันหญ้าไปปลูกแล้วนะคะจะไปปลูกพรุ่งนี้นะคะ ก็ไถไว้แล้วนะคะไถไว้รอแล้วนะคะ นี่นะคะพันหญ้าของเราเตรียมไว้แล้วนะคะถึงไม่เยอะ นี่นะคะอาจจะไม่เยอะนะคะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะแม่ เอฟ ซี จ๋าจะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เตรียมไว้ไปปลูกพรุ่งนี้นะคะ ตัดเอาแต่ยอดไว้ให้น้องช้างกินนะคะ นี่จ่ายแล้วนะคะ พ่อควานก็ทำการตัดเอาแต่ ยอดไว้ให้ น้องช้างกินนะคะเพราะว่าจะได้ กินเป็นระยะยาวนะคะนี่เอาแต่ยอดตรงนี้ให้น้องช้างกินก่อนนะคะวันนี้ นี่ นี่นะคะยอด ส่วนต้นก็จะไปปลูกพรุ่งนี้นะคะก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อ น้องช้างจะได้กินระยะยาวนะคะนี่ หญ้าก็ตันละพันห้านะคะ ตันละพันห้านะคะคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะนี่ โอ้ยคลึมมืดมืดมาแล้วนะคะโอ้ยทางนี้มืดแรงนะคะดูนะคะ น่ากลัวมากเลยนะคะเออจนคุณแม่ขอเข้าทางในก่อนนะคะ ฝนฟ้าแรงมากเลยนะคะทุกวันนี้ เออดูสามแม่ลูกนะคะ โชคดีมากนะคะที่มีบ้านอยู่นะคะ โชคดีมากนะคะที่น้องช้าง สามแม่ลูกมีบ้านอยู่นะคะ ก็เป็นบ้านที่มาจากความเมตตา ของ แม่ใจบุญทุกๆท่านนะคะนี่ทั้งไม่ประสงค์ออกนามและออกนามนะคะ ท่านบางท่านก็ไม่ประสงค์ออกนามนะคะที่มาช่วยทำบ้านให้ ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะนี่แม่ควานก็ ซึ้งในบุญคุณมากเลยนะคะนี่ โอ้ยคลึมมาแล้วนะคะ อานุเมงหลบฝนลูกขยับมาทางนี้ เมงน้อยมาทางนี้ลูก มืดมาแล้วนะคะนี่เออ พ่อควานก็ ทำความสะอาด ขยะของน้องช้างสามแม่ลูกนะคะนี่ต้องปัดกวาดจนสะอาดอย่างนี้เลยนะคะทุกๆวันนะคะเพื่อ ความสะอาดของน้องช้างสามแม่ลูกนะคะ นี่ พ่อควานกวาดจนเกลี้ยงเลยนะคะดูนะคะ คอกของน้องช้างแต่ละคอกนะคะ เราจะ ให้น้องช้างอยู่แบบสะอาดอาดนะคะ นี่นะคะ พ่อควานทำความสะอาดนะคะ ทำเสร็จกี่คอกแล้วพ่อควานวันนี้
จบแล้วเสร็จแล้วครับ
ฮะ
เหลือแค่นี้
ไปกี่รถแล้ววันนี้
วันนี้ไปส่งเที่ยวแล้ว
ไปส่งเที่ยวแล้วนะอุ้ย อุ้ย อุ้ยฝ่ามาแล้วนะคะ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีจ้า